คุณเคยตั้งคำถามเหล่านี้กับตัวเองบ้างไหมว่า เราสามารถมีชีวิตที่ดีแบบคนอื่นๆได้หรือเปล่า เราสามารถที่จะมีเงินพอใช้ โดยไม่ต้องกู้ยืมใคร ไม่ต้องเป็นหนี้เพิ่มในทุกๆเดือน มีเวลาอยู่กับครอบครัวทำในสิ่งที่อยากทำ เรามีเวลาและมีเงินมากพอไปเที่ยวที่ไหนก็ได้ โดยไม่ต้องรอเกษียณ เราสามารถเลี้ยงดูพ่อแม่และลูกๆของเราได้เป็นอย่างดี และสุดท้ายเราสามารถส่งต่อชีวิตที่ดีแบบนี้ เป็นมรดกให้กับคนรุ่นถัดไป หลายคนคงอยากมีชีวิตแบบนี้ แต่ไม่รู้จะสร้างชีวิตแบบนี้ได้อย่างไร จะมีงานหรืออาชีพอะไรที่ไม่ได้คัดเลือกคนจากอายุ วุฒิการศึกษา หรือประสบการณ์ที่มี และเป็นงานที่ใช้เวลาในการทำงานไม่มาก แต่กลับมีรายได้มากพอเท่าที่เราต้องการ หากคุณต้องการมีชีวิตที่ดีแบบนั้นจริงๆ ระบบ Immortal Tree สามารถสร้างเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณให้เป็นในแบบที่คุณต้องการได้ ด้วยหลักการง่ายๆเพียง 3 ขั้นตอน คือ สะดวก ง่าย และส่งต่อได้ สะดวกคือ คุณสามารถเรียนรู้และสร้างชีวิตดีได้ เพียงคุณมีมือถือเครื่องเดียว สื่อการเรียนรู้ทุกอย่างจะถูกบรรจุไว้บนออนไลน์ สามารถเรียนซ้ำได้จนกว่าจะเข้าใจและชำนาญ ง่าย คือ ระบบถูกออกแบบมาให้ใช้งานได้ง่าย ไม่ซับซ้อน แม้คุณไม่เคยมีประสบการณ์มาก่อน ก็สามารถทำได้ สามารถสร้างรายได้ได้ในเวลาไม่นาน ส่งต่อได้คือ คุณสามารถส่งต่อวิธีการสร้างรายได้แบบนี้ เพื่อช่วยเหลือผู้อื่นได้ และยังสามารถส่งต่อธุรกิจนี้ให้เป็นมรดก สู่รุ่นลูกรุ่นหลานคุณได้อีกต่อไป ระบบ Immortal Tree คือเครื่องมือที่ได้รับการพิสูจน์และการันตีแล้ว ว่าสามารถสร้างรายได้ให้กับผู้คนได้ทุกเพศ ทุกวัย โดยระบบนี้เป็นกรรมสิทธิ์ของบริษัท Trinity Herbal หากคุณอยากเรียนรู้และศึกษาระบบนี้ให้มากขึ้น อยากสร้างรายได้อีกหนึ่งช่องทาง สามารถติดต่อสอบถามขอรับรายละเอียดได้ทันที